วันนี้เราจะมาเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าเวฟไอ ร้อยสิบนะครับ แรกเราก็ถอดเบอร์สิบสองนะครับ ที่ยึดตรงนี้ออก ถอดออกมานะครับ แล้วก็ เบอร์แปดตัวนี้ ถอดออกมา ถอดเสร็จนะครับ ก็เนี่ยออกมานะครับ นี่ผ้าเบรกยังไม่หมดนะครับ เหลือเหล็กอีกตั้งเยอะ นะครับผม ต่อไป
กินกันนะ
แล้วก็ถอดขาตัวนี้ออกนะครับ พอดีผมถอดไปแล้ว ผมลืมลืมถ่ายวิดีโอ ขาตัวนี้ต้องขยับได้นะครับ ขานี้ต้องขยับได้ทาทาจาระบีไป นะครับ มันต้องขยับได้ ต้องออกได้ขยับได้อย่างเงี้ย อ้าว ไอ้บันไล ไม่ออก มันต้องออกครับ แต่เดี๋ยวใส่ไปมันก็ออกนะครับ มันต้องออก มันต้องไม่ตายตัว มันต้องออกได้นะครับ ใส่ไปครับ ใส่จาระบีไปด้วยนะครับ นี่ครับ ใส่ไปปึ๊บปึ๊บ ส่วนลูกสูบนี้ มันตอนแรกมันยื่นมา ผมก็ใช้ปากกานะครับ จับ แล้วก็ ใส่ลูกบล็อกแล้วขันเข้าไปจนมันสุดนะครับ ต่อไป แผ่นนี้นะครับ ดูก่อนถอดนะครับ ว่ามันอยู่ไง เดี๋ยวถอดรูดออกมาแล้วจะใส่ไม่ได้นะครับ จะอยู่อย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไป นี่ครับ อย่างนี้ มันจะอย่างนี้นะครับ ครับ แล้วก็ ใส่ตัวนี้นะครับ ตรงนี้อยู่อย่างนี้ นะครับ ร้อยเข้าไป ให้มันเข้าร่องนะครับ นี่ร่องอยู่นี้ อีกตัวหนึ่ง อย่าลืมตัวนี้ ขัดจระบีเพื่อความลื่นนะครับ เพราะว่าบางที มันจะเป็นร่อง พอเบรกแล้วมันก็จะขัดขัดฝืนฝืน อย่าลืมทา ปึ๊บ นะครับ ตัวนี้มันบิดอยู่ อ่า ก็ใส่ไป เบอร์แปด จริงใช้ตัวทีก็ได้นะครับ ผมหาไม่เจอ ครับเบ๊บเสร็จแล้ว เวลาใส่ก็เหมือนเดิม อ่าให้มันได้ ครับ แป๊บนึงเอาคีบหน่อย เอ้ยเอา นี่ อ่ารอไว้ แล้วก็ใส่ นะครับ ใส่น็อต เปลี่ยนเองไม่ยากครับ แล้วก็ตัวทีเบอร์สองขันเข้าไป จุดสำคัญเลยนะครับตอนใส่ผ้าเบรกเสร็จนะครับ อย่าลืมเด็ดขาดนะครับ อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะครับคือ เนี่ยครับ ต้องย้ำ ถ้าเราไม่ย้ำ มันจะลึกแล้วตอนนี้เราจะตกใจแล้วอาจจะไปชนรถคันหน้าได้ครับเสร็จแล้วครับเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าเวฟร้อยสิบไอขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ